สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำให้สเต็ปมอเตอร์หมุนโดยการใช้ Arduino ควบคุมนะครับ ในสเต็ปมอเตอร์ก็หลักการทำงานของสเต็ปมอเตอร์ จะใช้พันนะครับในการขับเคลื่อนให้หมุนได้ 360 องศานะครับ และจะทำงานเป็นสเต็ปเช่น 1 หรือ 1.5 1.8 และก็ 2 นะครับ โดยโค้ดนะครับ ของสเต็ปมอเตอร์ที่เราใช้ในการมานำเสนอครั้งนี้นะครับ ก็จะมี อยู่นะครับ และนี่ คำสั่งนี้นะครับ เป็นคำสั่ง y เท่ากับ 1 นะครับ คือ ให้ตัวแปร y นะครับ เก็บตัวเลขได้เริ่มที่ 1 นะครับ และนี่ คำสั่ง ใน y นี่ก็จะเป็นรอบหมุนนะครับ รอบหมุนของมอเตอร์ที่กำหนด และนี่ครับความเร็ว sp เท่ากับ 5 นะครับ ให้เริ่มที่ 5 นะครับ และนี่ก็คือการกำหนดค่า การทำงานนะครับ โดยกำหนดไปที่ x เท่ากับ 0 x น้อยกว่า 50 คูณ y นะครับ และ x บวกบวก ตรงนี้ถ้าเป็นคนที่เข้าใจภาษา C จะเข้าใจนะครับ แต่ผมขอไม่อธิบายนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว และนี่ก็ให้ Digital Write นะครับ คือคำสั่ง ให้พอร์ต 13 ทำงาน พอร์ตทั้งหมด 4 อันทำงานนะครับ ที่เราเชื่อมต่อกับ Stepping Motor ไว้นะครับทำงาน โดยให้พอร์ต 13 เป็น low ครับ 12 ก็เป็น low 3 เป็น low 10 เป็น high นะครับ โดยจะมีรูปแบบตามค่าที่เรากำหนดไว้นะครับ สามารถดูที่ในเว็บได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่เว็บไว้ และ นี่ก็คือคำสั่ง หน่วงเวลาให้ทำงานต่อไปนะครับ แล้วก็จะสลับกันแบบนี้นะครับ โดยอันนี้ผมจะขอใส่ไว้ในเว็บแล้วกันนะครับ นี่ครับ และนี่ก็มาถึงคำสั่งกำหนดค่า Setup นะครับ นี่คือให้พอร์ตอนุกรมสื่อสารกับ USB นะครับ โดยใช้อัตราความเร็ว 9,600 บิตต่อวินาทีนะครับ และนี่คือคำสั่ง pin mode นะครับ โดยเป็นคำสั่งให้ขาทำงาน นะครับ คือขา 13 ให้เป็น output 12 output 11 output 10 เป็น output ทั้งหมดเลยครับ และนี่ก็คือคำสั่ง ที่ให้แสดงนะครับ เวลาเรากดเปิดโปรแกรม หรือพิมพ์ครับ แต่ในคือตัวอย่างให้ใส่ของผมที่ใส่เป็น hello ไว้นะครับ และนี่ก็คือกำหนดค่า loop นะครับ นี่คือ
อุ้ยฮ้อนชิบหาย
C นี่นะครับก็จะเป็นคำสั่ง
นี่
ถ้ามีค่ามากกว่านะครับ มากกว่า0นะครับ ก็จะให้ตรงนี้นะครับทำงานในปีกานะครับ เป็น0นะครับ นี่คือ state บวกเท่ากับ char serial
รีบ
read นี่คือคำสั่งส่งตัวอักษรไปที่พอร์ตอนุกรมนะครับ นี่คือ delay 10 millisec นะครับ โดยคำสั่งก็ถ้าเรากดนี่นะครับ if state เท่ากับเท่ากับ 1 นี่ก็คือเป็นคำสั่งถ้าเรากด 1 นะครับ ถ้าคำสั่งนี้เป็นจริงมันก็จะออกไปที่ค่า y เท่ากับ 1 นะครับ นี่คือค่าที่เรากำหนดได้นะครับ ค่า y นี่คือรอบหมุนที่กำหนดไว้ตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับ ก็ใส่มาเรื่อยๆนะครับ ใส่มาเรื่อยๆจนถึงความเร็วนะครับไอ้นี่ค่านี้เราจะกำหนดเท่าถึงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความขยันของแต่ละคนหรือการออกแบบของแต่ละคนนะครับ นี่ก็คือการกำหนดค่าความเร็วนะครับ ความเร็วนี่ก็ของผมจะเริ่มต้นไปที่ 100 นะครับ แต่ของผมจะใส่เป็นคือว่าให้ 100 เป็นช้าแทนนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดนี่นะครับ 100 นี่นะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับ ค่าที่เรากำหนดเป็นความเร็วก็จะออกมาเป็น 100 ตามที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็จะใส่ไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ เหมือนข้างบน ใส่ไปเรื่อยๆนี่ครับ จนมาถึงคำสั่งที่เราสั่งหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ นี่ก็ถ้าเราพิมพ์นะครับคำสั่งให้หมุนไปทางขวานะครับ แล้วก็พอร์ตอนุกรมก็จะรับคำสั่งไปนะครับ โดยได้รับคำสั่งจากตรงนี้นะครับ ให้บอร์ดพอร์ตอนุกรมไปหมุนไปทางขวานะครับ และนี่ก็เหมือนกันครับคำสั่งหมุนไปทางซ้ายครับนะครับ หมุนไปทางซ้ายก็ให้พิมพ์คำสั่งนี้ พอร์ตอนุกรมก็จะรับคำสั่งจากคอตัวนี้ไปนะครับ และนี่ครับก็เหมือนกันครับ นี่คือคำสั่งหยุดครับ แล้วนี่ก็มาดูคำสั่งของ VB กันบ้างนะครับ Visual Basic ครับ นี่ก็จะเป็นคำสั่งประกาศตัวแปรนะครับ ตามค่าที่เรากำหนดไว้นะครับ บางตัวก็ไม่ได้ใช้ครับ และนี่คือ ms com 1นะครับ output เป็น หมุนไปทางขวานะครับ ก็คือให้กด com 1นะครับ แล้วหมุนไปทางขวา และ timer 2นะครับ enable คือ to
ทำงาน ทำงาน
คือทำงานนะครับ ตรงนี้คือสั่งให้ทำงานครับ และก็ตรงนี้ก็ให้ timer 3หยุดนะครับ โดยหน้าจอ text แสดงเป็นที่
ไล่
right นะครับ คือแสดงไป ให้แสดงบอกว่าหมุนไปทางขวาครับ นี่ก็เหมือนกันครับ แต่จะสลับตรงนี้เป็น
ต่อเลย
ปิดกับเปิดนะครับ สลับกันแทน โดยคำสั่งนี้เป็นคำสั่งหมุนไปทางซ้ายนะครับ และนี่ก็คำสั่งหยุดครับคำสั่งหยุดนี่จะให้ปิดทั้งหมดเลยนะครับ หยุดการทำงาน นี่ก็จะโชว์ใน text 1นะครับ เป็น stop ms com 1เป็น output เท่ากับ text 3 text บวก t นะครับ นี่ก็คือ คำสั่ง
คอมสี่ สั่งรอบหมุน
นี่คือคำสั่งรอบหมุนนะครับ คำสั่งรอบหมุนโดยเราพิมพ์ค่าใส่ไปใน text นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ความเร็วครับ
หกบ่ต้องมาลงมา
ของใน ms com 1 port open นี่คือคำสั่งเปิดใช้ port นะครับ
บ่ต้อง timer หนึ่งเลย
แล้วนี่ก็มาถึง timer 1นะครับ นี่ก็จะเป็นคำสั่ง เป็นคำสั่งกำหนดนะครับ เมื่อเรากดให้พอร์ตอนุกรมได้รับคำสั่งนะครับ ก็ให้กดใช้ enter ได้เลยนะครับ ก็ให้ทำงาน ครับนี่ก็เป็น timer 2นี่ก็จะเป็นการนั่นเวลานะครับ โดย x คูณ x บวก1ครับ โดยให้ x 1นี่กับ x บวก1นี่ มาเก็บไว้ที่ x นะครับ แล้วก็ทำ text 5 text นะเท่ากับ200บวก x ก็คือ200บวก x นี่ให้ไปเก็บไว้ที่ text 5 text นี่นะครับ ให้ไปเก็บข้อมูลไว้ตรงนี้ และ if x เท่ากับ200 แล้วก็ timer 2 enable นี่ครับก็เป็นคำสั่ง นี่ก็เหมือนกันครับ แต่ กำหนดค่าแตกต่างกันครับ เป็นค่าของ A นะครับ
เปิดโปรแกรมเลย
แล้วนี่ก็เป็นหน้าตาครับ หน้าตาโปรแกรมที่ผมได้ทำกันไว้นะครับ โดยผมจะลองทำให้ดูแค่ นั้นครับ นี่คือความเร็วผมให้ 15 รอบหมุน กำหนดตัวอย่างเป็น 1 นะครับ แล้วก็ กด รับคำสั่งทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็กดหมุนไปทางขวา นะครับ รอบหมุนกับเข็มนี่ก็จะตรงกัน แล้วก็กดหมุนไปทางซ้าย นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ